การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ขอนำเสนอตามตัวชี้วัดและเกณฑ์การประเมินดังนี้ ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านกุดเพียขอม ตำบลกุดเพียขอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 99 คน ห้องเรียนจำนวน 8 ห้อง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 11 คน โดยมีนางสาวทัศนียาทองทุมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในโรงเรียน 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่น และผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ให้กับห้องเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ 1.3 มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ครอบคลุมทั้ง 7 มาตรการดังนี้ การกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ และได้จัดทำเป็นประกาศของทางโรงเรียน การประชุมวางแผนร่วมกับคณะครู เพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้อง การติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการสอดแทรกความรู้ในห้องเรียน การขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วม ช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจและร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวังบุตรหลานให้ห่างไกลยาเสพติดทุกชนิด 1.4 การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านกีฬาทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน กิจกรรมการสร้างอาชีพสู่การสร้างรายได้ กิจกรรมดนตรีวงดุริยางค์น้อยบริการชุมชน กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ การประกวดหนังสั้นต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษาจัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น และกิจกรรมการเลือกตั้งสอดแทรกความเป็นพลเมืองที่ดี
มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา ขอนำเสนอในภาพรวมของการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ นำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการจำเป็นของนักเรียน และสรุปข้อมูลเป็นรายบุคคล พร้อมทั้งมอบหมายให้ครูประจำชั้นดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านระบบ School Health Hero พร้อมรายงานสรุปผลทุกปีการศึกษา และจัดทำแบบบันทึกผลการคัดกรอง รวมทั้งดำเนินการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ผ่านระบบคาทาส มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา ขอนำเสนอในภาพรวมของการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาตามขั้นตอน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการบำบัดรักษา พร้อมทั้งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งต่อการรักษา อาทิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และสถานีตำรวจในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้จัดตั้ง คลินิกเสมารักษ์ในโรงเรียนดำเนินงานโดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง เพื่อให้คำปรึกษากับนักเรียนด้านยาเสพติด และมีการบันทึกการให้คำปรึกษาไว้อีกด้วย มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 โรงเรียนได้มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์ไว้อย่างชัดเจน ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอนบันทึกการรับเรื่อง และรายงานผลการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหา 4.2 ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ได้บันทึกกิจกรรม พร้อมทั้งสรุปผลกิจกรรมไว้อย่างต่อเนื่อง
มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ ขอนำเสนอในภาพรวมของการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์จัดทำแผนงานโครงการ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี 2569 โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสังข์ เป็นโรงเรียนคุณภาพ ครบถ้วนคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี บนวิถีความพอเพียง หลีกเลี่ยงสารเสพติด รวมทั้งได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และจัดให้มีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน และมีการบันทึกการเข้าใช้ห้องดังกล่าวที่เป็นปัจจุบัน โรงเรียนได้ทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ อาทิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดเพียขอม สถานีตำรวจภูธรชนบท องค์การบริหารส่วนตำบลกุดเพียขอม ผู้ปกครอง และเครือข่ายสถานศึกษาอื่นๆ และมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน อาทิ กิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ จิตอาสาในงานฌาปนกิจ จิตอาสาทำความสะอาดวัดในหมู่บ้าน ซึ่งทุกกิจกรรมนั้นโรงเรียนได้มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ จากการนำเสนอข้อมูล โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสังข์ ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 ได้ดำเนินงานตามตัวบ่งชี้ที่ระบุในเกณฑ์การประเมิน พร้อมทั้งดำเนินการตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ได้ประเมินโครงการ และให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงสำหรับการประเมินครั้งต่อไป